สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งลงนะคะ เพราะว่าสมาชิกในช่องนี้ก็มีคำถามบ่อยเหลือเกินนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเจอฝรั่งที่จริงใจแล้วต้องการที่จะโอนเงินมาช่วยเหลือเราเนี่ย ต้องให้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ อันนี้ ถ้าเกิดว่าเขาจะโอนผ่าน Western Union เนี่ย ก็ให้ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรนะคะทั้งหมดต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้มันตรงกับบัตรประชาชนนะคะ แล้วคุณก็ไปรับเงินที่ตัวแทน Western Union ใกล้บ้านได้เลยนะคะ ส่วนเวลาไปรับเงินเนี่ย ไปรับเงินสดนะ ก็คือให้แจ้งชื่อนามสกุลของผู้ส่งเงิน และเลขติดตาม NTCN นะคะ อันนี้ก็ขอกับผู้ส่งเงินได้นะ พอเขาส่งเสร็จก็จะมีเลขติดตามชุดนี้อยู่นะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมบัตรประชาชนเนี่ยไปรับเงินสดที่ตัวแทนใกล้บ้านได้เลยนะคะ ตัวแทนเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ป้ายสีเหลืองเขียนว่า Western Union อยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะโอนผ่านบัญชีเนี่ย ไม่ว่าทาง Western Union หรือธนาคารนะคะ ก็จะให้ข้อมูลคล้ายๆกันนะ ก็คือชื่อนามสกุลที่อยู่ ตามบัตรประชาชนนะคะ เบอร์โทรนะถ้าเป็นแบงค์ไม่ต้องนะ แต่ Western Union เนี่ยต้องใช้เนื่องจากว่าเขาไม่มีบัญชีเรา เขาไม่มีข้อมูลของเรานะคะเขาเลยต้องขอเบอร์โทรด้วยนะคะ และ4ก็คือชื่อธนาคาร รหัสธนาคาร นะ และเลขที่บัญชีค่ะ นะส่วน ที่หลายๆคน ชอบมาถามก็คือ แล้วรหัสธนาคารหรือ Swift Code เนี่ยไปหาที่ไหนนะคะปกติก็ไปหาจากอินเทอร์เน็ตได้เลยหรือเว็บไซต์ของธนาคารนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็มีลงไว้ให้นะคะ คุณก็แค่ส่ง รายละเอียดตรงนี้ให้กับผู้ส่งเงินก็ได้แล้วนะคะ ก็ได้แล้วนะคะว่า ธนาคารที่คุณใช้เนี่ยเป็นแบงค์ไหนนะคะ ในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีทั้งชื่อแบงค์ SWIFT Code นะคะที่อยู่ของแบงค์เบอร์โทรของแบงค์นะคะ ก็ส่งให้เขาตามนี้นะคะ ก็สามารถที่จะส่งเงินเข้ามาในเมืองไทยได้แล้วนะคะ พอเขาส่งมาแล้วเนี่ยก็ใช้เวลา 3-5 วันทำการเงินก็จะเข้าบัญชีนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีปัญหาจะสอบถาม Western Union เนี่ยก็ให้สอบถามตาม แอปพลิเคชันของ Western Union นะหรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือไม่ก็ส่งอีเมลนะคะถ้าเป็นแบงค์ทั่วไปเนี่ยก็จะมี call center ของแบงค์นะให้ทุกแบงค์นะก็ดูตามนี้ได้ค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ยเก็บกันเท่าไหร่นะคะถ้าโอนผ่าน Western Union จะไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ เพราะผู้ส่งเงินเขาจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนธนาคารเนี่ยโดยทั่วไปนะก็จะหักจากยอดเงินที่โอนเข้ามา สูงสุดเนี่ยแค่ 500 บาทนะคะ ถ้าใครได้รับแจ้งให้โอนจ่ายเงิน นะที่แตกต่างจากที่แอดมินพูดไว้นะ ก็คือคุณเจอสแกมเมอร์แล้วนะคะ โอเคจ้า มีอะไรก็ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะแอดมินก็จะตอบให้ทุกวันนะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนเจอแต่คนดีๆนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ